ในเช้าวันที่ฝนตกพรำๆโรงพยาบาลประจำจังหวัดแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยความวุ่นวายตามปกติพยาบาล และแพทย์ต่างเร่งรีบรับมือกับผู้ป่วยที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ในห้องคลอดที่ชั้นสองกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครในชีวิตการทำงานเคยพบเจอมาก่อน หญิงสาววัยเพียง 23 ปีชื่อมนทิตาถูกหามเข้ามาในห้องฉุกเฉินด้วยอาการเจ็บท้องคลอดที่รุนแรงสามี และแม่ของเธออยู่ข้างกายด้วยความกังวลใจตลอดการตั้งครรภ์เธอไม่ได้ไปฝากครรภ์เป็นประจำเพราะฐานะยากจน และคิดว่าเป็นเพียงการตั้งครรภ์ธรรมดา แต่เธอกลับเจ็บท้องเร็วกว่ากำหนด เมื่อแพทย์ทำการอัลตราซาวด์ฉุกเฉินก็พบความผิดปกติบางอย่างในทารก แต่หน้าจอแสดงผลก็ไม่ชัดเจนพอ ทุกคนจึงคิดว่าอาจเป็นเพียงการคลาดเคลื่อนของเครื่องมือจึงรีบทำการผ่าคลอด เพื่อความปลอดภัยของแม่และลูก เสียงร้องของทารกแรกเกิดดังขึ้นทั่วห้องทุกคนหันไปมองอย่างคาดหวังแต่ทันทีที่สายตาพยาบาลเห็นเด็กแรกเกิดก็ถึงกับชะงักมือสั่นน้ำตาคลอด้วยความตกใจเธอตะโกนเรียกแพทย์ประจำห้องให้รีบเข้ามาดู สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าคือทารกเพศชายร่างกายปกติทุกอย่างแต่เหนือบ่าของเขากลับมีสามศีรษะที่เชื่อมต่ออยู่กับลำตัวเดียวกันหัวแรกกรีดร้องเสียงดังเหมือนทารกทั่วไปหัวที่สองกระพริบตาช้าๆส่วนหัวที่สามยังนิ่งเงียบเหมือนกำลังหลับ สามีของมนทิตาถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้นแม่ของเธอกรีดร้องเสียงดังจนต้องให้พยาบาลช่วยประคองออกไปข้างนอกขณะที่หมอทุกคนยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว จากเจ้าหน้าที่ชั้นล่างไปถึงคนไข้ที่นั่งรอคิวบางคนไม่เชื่อบางคนตกใจ และบางคนถึงกับพนมมือไหว้ด้วยความเชื่อว่ามันคือสิ่งเหนือธรรมชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลถูกเรียกตัวมาทันที เขารีบสวมเสื้อกาวน์เดินเข้ามาในห้องคลอดพร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชทุกคนมุงดูทารกคนนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม นี่ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แพทย์คนหนึ่งพึมพำเบาๆ เมื่อทำการตรวจร่างกายเพิ่มเติมพบว่าทารกมีเพียงหัวใจดวงเดียวปอดชุดเดียว แต่เส้นประสาทเชื่อมต่อไปยังสมองทั้งสามศีรษะแสดงถึงความซับซ้อนที่ยากจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว ข่าวคราวหลุดออกไปยังสื่อท้องถิ่นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงรถนักข่าวจอดเรียงรายหน้าโรงพยาบาลนักข่าว และช่างภาพพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กสามหัวที่เพิ่งลืมตาดูโลกบางสำนักเสนอว่าเป็นคำสาปบางสำนักอ้างว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนชะตาของครอบครัวนี้ไปตลอดกาล ขณะเดียวกันมนทิตาแม้จะยังอ่อนแรงหลังการผ่าตัด แต่เมื่อได้ยินเสียงลูกน้อยก็ยื่นมือออกไปสัมผัสด้วยความรักน้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างไม่อายใครเธอไม่ได้มองเห็นความผิดปกติแต่มองเห็นเพียงว่านี่คือลูกที่เธออุ้มท้องมา9 เดือน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากกรุงเทพถูกเรียกตัวมาเพื่อประเมินอาการทุกคนถกเถียงกันว่าควรจะบันทึกกรณีนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ หรือไม่บ้างเสนอให้ส่งไปต่างประเทศเพื่อทำการศึกษาบ้างเตือนว่าควรปกปิดเพื่อป้องกันครอบครัวจากการถูกกดดันจากสังคม ในขณะเดียวกันโลกออนไลน์ก็ลุกเป็นไฟภาพที่หลุดออกมาเพียงเงาลางๆของทารกทำให้ผู้คนถกเถียงกันอย่างดุเดือดบางคนบอกว่าเป็นเรื่องแต่งบางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนแชร์โพสต์พร้อมแสดงความคิดเห็นหลากหลายรูปแบบ กระแสความสนใจทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งโรงพยาบาลต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อกันไม่ให้ผู้สื่อข่าว และชาวบ้านบุกเข้ามาในวอร์ดเด็กแรกเกิดทุกคนอยากเห็นกับตาตัวเองว่าเด็กสามหัวนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ในห้องประชุมเล็กของโรงพยาบาลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียด เราจะดูแลทารกคนนี้อย่างไรต่อไป เสียงหนึ่งดังขึ้น เขาไม่ใช่เพียงผู้ป่วยธรรมดา แต่เป็นกรณีศึกษาที่ทั้งโลกอาจต้องการรู้ อีกคนค้านทันที อย่าลืมว่าเขาเป็นลูกของมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่วัตถุทดลอง ขณะที่การถกเถียงยังดำเนินต่อไปมนทิตา ซึ่งเพิ่งฟื้นตัวก็มองดูทารกของเธอที่วางอยู่ในตู้อบพลาสติกใสศีรษะทั้งสามขยับเคลื่อนไหวต่างจังหวะกันบางครั้งหัวหนึ่งหลับอีกหัวกลับลืมตา และอีกหัวก็ร้องไห้ราวกับต่างคนต่างมีชีวิตเธอยกมือแตะกระจกตู้อบเบาๆ และกระซิบว่าแม่จะไม่ทิ้งลูกไม่ว่าจะเกิดมาเป็นแบบไหน ในเวลาต่อมาข่าวนี้แพร่ไปถึงระดับประเทศรายการโทรทัศน์เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาและนักวิทยาศาสตร์มานั่งโต๊ะเดียวกันเพื่ออธิบายหลายคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากสวรรค์ขณะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามให้เหตุผลว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่หายากที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ คืนวันนั้นเองเมืองทั้งเมืองตกอยู่ในบรรยากาศที่แปลกประหลาดวัดหลายแห่งมีผู้คนเดินทางไปจุดธูปสวดมนต์บางคนบนบานขอพรให้เด็กเติบโตแข็งแรงบางคนกลับกระซิบว่ามันคือลางร้ายที่จะนำภัยพิบัติมาสู่บ้านเมือง ด้านโรงพยาบาลต้องแถลงข่าวอย่างเป็นทางการผู้อำนวยการโรงพยาบาลออกมายืนต่อหน้ากล้องแฟลชที่สาดใส่ไม่หยุดเขากล่าวเสียงหนักแน่นว่าทารกคนนี้มีชีวิตจริงและอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างดีที่สุด เราขอความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวของเขา แต่การประกาศนั้นไม่ได้ทำให้ความสนใจลดลงกลับยิ่งทำให้ผู้คนแตกเป็นสองฝ่ายชัดเจนฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเด็กคือตัวแทนของปาฏิหาริย์ควรได้รับการยกย่องขณะที่อีกฝ่ายหวาดกลัวและมองว่าเป็นสิ่งผิดธรรมชาติที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก คืนเดียวกันนั้นเองมีคนลอบถ่ายภาพเด็กออกมาได้ชัดเจนภาพศีรษะทั้งสามที่อยู่บนร่างกายเล็กๆถูกแชร์กระหน่ำในโซเชียลผู้คนทั่วโลกเริ่มแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นล้านๆข้อความบางคนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งบางคนกรีดร้องด้วยความกลัวและบางคนถึงขั้นเสนอเงินมหาศาลเพื่อขอรับเด็กไปเลี้ยง มนทิตาเมื่อได้เห็นข่าวเหล่านั้นก็ยิ่งกอดลูกแน่นเธอกลัวเหลือเกินว่าสักวันหนึ่งลูกของเธอจะถูกพรากไปทว่าความจริงอีกด้านที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือร่างกายของเด็กเริ่มแสดงอาการผิดปกติหัวทั้งสามบางครั้งเหมือนทะเลาะกันเองร้องไห้พร้อมกันจนร่างเล็กๆสั่นสะท้านแพทย์บางคนถึงกับกระซิบว่าอาจจะมีสมองมากกว่าหนึ่งบุคลิกในร่างเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามที่สั่นสะเทือนทั้งวงการแพทย์และสังคมไทย เช้าวันถัดมาห้องเด็กแรกเกิดเต็มไปด้วยแพทย์ที่ผลัดกันเฝ้าดูอาการของทารกสามหัวอย่างใกล้ชิดกล้องวงจรปิดถูกติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการลอบเข้ามาของบุคคลภายนอกแต่ถึงอย่างนั้นเสียงซุบซิบจากพยาบาลและเจ้าหน้าที่ก็ยังคงดังไม่ขาดสาย เมื่อคืนหัวที่สองของเด็กเหมือนจะหัวเราะออกมาพยาบาลคนหนึ่งพูดเสียงสั่นทั้งที่หัวแรกกำลังร้องไห้อยู่ แพทย์ประจำกุมารเวชพยายามบันทึกอาการทั้งหมดไว้ในแฟ้มทุกการเคลื่อนไหวทุกเสียงร้องและทุกการตอบสนองถูกเก็บเป็นข้อมูลเพื่อวิเคราะห์แต่ยิ่งบันทึกมากเท่าไรความพิศวงก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในช่วงสายสื่อจากต่างประเทศเริ่มเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิและตรงมายังจังหวัดเล็กๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งอยู่ทีมข่าวจากญี่ปุ่นอังกฤษและอเมริกายื่นคำร้องขอสัมภาษณ์แต่โรงพยาบาลปฏิเสธทั้งหมดเพื่อปกป้องครอบครัวของมนทิตา ด้านครอบครัวเองก็เริ่มรับแรงกดดันไม่ไหวสามีของมนทิตาถูกเพื่อนบ้านซักถามทุกวันบางคนบอกให้พาเด็กไปบวชแก้กรรมบางคนกลับเสนอเงินเพื่อขอดูเด็กกับตามนทิตาได้แต่กอดลูกไว้และปิดประตูบ้านแน่นหนาเธอเชื่อเพียงว่าลูกคือของขวัญไม่ว่าจะมีรูปร่างแบบใดก็ตาม คืนวันนั้นเองขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจดูอาการจู่ๆหัวที่สามของทารกซึ่งเงียบมาตลอดกลับลืมตาขึ้นดวงตากลมใสจ้องไปที่ไฟนีออนบนเพดานก่อนจะหันมามองแพทย์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นวาบไปทั่วทั้งห้องเพราะแววตาคู่นั้นไม่ใช่ของทารกไร้เดียงสาแต่เต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่ผู้ใหญ่ยังยากจะอธิบาย เหมือนเขารับรู้ทุกอย่างแพทย์หญิงคนหนึ่งเอ่ยเบาๆ หลังจากนั้นไม่กี่วินาที หัวทั้งสามร้องขึ้นพร้อมกันเสียงดังจนสะท้อนก้องไปทั่วตึกเสียงนั้นไม่ได้เหมือนทารกทั่วไปหากแต่ฟังแล้วทำให้หลายคนถึงกับขนลุกสองพยาบาลต้องร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุขณะที่เครื่องวัดชีพจรแสดงตัวเลขผิดปกติขึ้นลงอย่างรุนแรง ข่าวลือใหม่จึงแพร่ไปอีกว่าเด็กสามหัวไม่ใช่เพียงปาฏิหาริย์ทางกายภาพ แต่ยังอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องโรงพยาบาลถูกบังคับให้เชิญทั้งนักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยาและพระเกศอาจารย์เข้ามาร่วมวิเคราะห์ และนี่เองคือจุดที่ทำให้เรื่องราวไม่ใช่เพียงแค่ข่าวทางการแพทย์แต่กลายเป็นความลึกลับที่ทั้งประเทศกำลังจับตามอง พระเกจิชื่อดังจากวัดใกล้ๆถูกนิมนต์มาที่โรงพยาบาลเขาเดินเข้ามาพร้อมสายตาของผู้คนที่เต็มไปด้วยความคาดหวังทุกย่างก้าวบรรยากาศในห้องก็เงียบสงัดลงจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ เมื่อพระเกจิยืนอยู่หน้าตู้อบทารกเขาหลับตาสวดมนต์เบาๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลืมตาขึ้นมองศีรษะทั้งสามที่ขยับไปมาอย่างช้าๆศีรษะแรกหลับไหลศีรษะที่สองยิ้มแผ่วเบาส่วนศีรษะที่สามจ้องมองกลับไปด้วยแววตานิ่งลึก เด็กคนนี้ไม่ใช่ว่าจะมาเพื่อคำสาปพระเกจิเอ่ยเสียงแผ่วแต่หนักแน่นเขามาเพื่อบอกบางสิ่งแก่โลก คำพูดนั้นทำให้ทั้งหมอและพยาบาลถึงกับขนลุกซู่หลายคนพนมมือทันทีขณะที่นักวิทยาศาสตร์ซึ่งยืนอยู่มุมห้องกลับมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ นักประสาทวิทยาคนหนึ่งพยายามอธิบาย สมองทั้งสามอาจมีการสื่อสารกันในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอ มันอาจเป็นวิวัฒนาการที่ผิดพลาด แต่ก็อาจเป็นการก้าวไปอีกขั้น แต่ในขณะที่การถกเถียงยังดำเนินอยู่ทารกสามหัวกลับส่งเสียงร้องอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงร้องธรรมดาหากแต่เป็นเสียงที่คล้ายคลึงกับถ้อยคำแม้ยังไม่ชัดเจนแต่ทุกคนในห้องต่างได้ยินพร้อมกันเสียงนั้นคล้ายกับคำว่าแม่ มนทิตาถึงกับทรุดตัวลงร้องไห้เธอเอื้อมมือแนบกระจกตู้อบแล้วพูดกลับไปว่าแม่อยู่นี่ลูกไม่ต้องกลัว ทันใดนั้นหัวทั้งสามก็เงียบลงพร้อมกันดวงตาทั้งสามคู่ค่อยๆปิดลงร่างเล็กสงบนิ่งราวกับเข้าใจความหมายของคำปลอบโยนนั้น เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกบันทึกทั้งภาพและเสียงไว้โดยทีมแพทย์และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็หลุดออกไปสู่โลกออนไลน์อีกครั้งคราวนี้กระแสยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายล้านคนแชร์คลิปและตั้งคำถามไปทั่วโลก เด็กนี้คือสัญญาณจากพระเจ้า หรือคือก้าวแรกของมนุษย์ยุคใหม่ หรือแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเผชิญ ความสับสนความศรัทธาและความกลัวปะปนกันจนกลายเป็นแรงกดดันที่ถาโถมเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของมนทิตา และในคืนต่อมาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด คืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทฝนตกโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องรอบโรงพยาบาลเงียบกว่าทุกวันมีเพียงเสียงลมพัดแทรกผ่านต้นไม้ใหญ่ แต่ในห้องเด็กแรกเกิดกลับไม่ปกติเครื่องวัดชีพจรของทารกสามหัวเริ่มแสดงตัวเลขแปลกๆขึ้นลงอย่างรุนแรงไฟในห้องกระพริบวูบวาบราวกับมีแรงบางอย่างรบกวน พยาบาลเวรกลางคืนรีบวิ่งเข้ามาดู เธอเห็นว่าหัวที่สามของทารกกำลังลืมตาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงการจ้องมองแต่ดวงตานั้นส่องแสงวาวคล้ายสะท้อนแสงไฟ ทั้งห้องเต็มไปด้วยความกดดันที่อธิบายไม่ได้ ทันใดนั้นศีรษะแรกเริ่มร้องไห้ศีรษะที่สองหัวเราะเบาๆส่วนศีรษะที่สามก็เอ่ยเสียงคล้ายถ้อยคำซ้ำๆฟังไม่ชัดแต่เหมือนเป็นภาษาโบราณพยาบาลตกใจจนแทบปล่อยแฟ้มหล่นรีบกดปุ่มเรียกแพทย์ด่วน หมอหลายคนวิ่งเข้ามาในห้องต่างคนต่างยืนอึ้งเมื่อได้ยินเสียงนั้นชัดเจนขึ้นราวกับเด็กกำลังสวดมนต์โบราณที่ไม่มีใครเข้าใจแต่กลับทำให้บรรยากาศในห้องขนลุกซู่ ทันใดนั้นไฟทั้งตึกก็ดับลงชั่วขณะเสียงเครื่องปั่นไฟสำรองดังขึ้นแต่สิ่งที่น่าตกใจคือทารกสามหัวไม่ได้หยุดเสียงสวดนั้นเลยตรงกันข้ามเสียงกลับดังก้องไปทั่วห้องราวกับไม่ต้องพึ่งปอดเล็กๆของเขา มนทิตาที่เพิ่งฟื้นจากการพักผ่อนลุกขึ้นมาพร้อมแรงศรัทธาเธอวิ่งเข้ามาในห้องแล้วตะโกนทั้งน้ำตาหยุดนะลูกแม่อยู่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงสวดหยุดกระทันหันไฟทั้งห้องกลับมาติดสว่างอีกครั้งเด็กสามหัวเงียบลงพร้อมกันหัวทั้งสามค่อยๆปิดตาและเข้าสู่ภาวะหลับสงบอีกครั้ง แพทย์พยาบาลและพระเกจิที่มาร่วมสังเกตการณ์ต่างยืนเงียบไม่มีใครกล้าเอ่ยสิ่งใดออกมาแต่ทุกคนรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะอธิบายได้เพียงด้วยวิทยาศาสตร์ และตั้งแต่วินาทีนั้นเองโรงพยาบาลทั้งแห่งก็ถูกจับตามองจากทั่วโลกไม่ใช่แค่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ด้วยความหวาดกลัวว่าสิ่งที่เด็กสามหัวนำมาอาจไม่ใช่เพียงปาฏิหาริย์ เช้าวันรุ่งขึ้นเมืองทั้งเมืองเหมือนตกอยู่ในความฝันผู้คนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเรื่องเล่าที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว มีหลายครอบครัวบอกว่าตอนกลางคืนพวกเขาได้ยินเสียงสวดประหลาดลอยมาตามลมแม้จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลหลายกิโลเมตรก็ตาม ร้านขายของชำตรงหัวมุมถนนเล่าว่าหลอดไฟทั้งร้านกระพริบพร้อมกันตอนตี 3และเด็กเล็กในบ้านหลายหลังร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุขณะที่ผู้สูงอายุบางคนยืนยันว่าฝันเห็นเด็กสามหัวมายืนจ้องพวกเขาเงียบๆในโรงพยาบาลบรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข และนักข่าวต่างประเทศพยายามขอเข้าพบผู้อำนวยการทุกคนต้องการคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คำตอบที่ได้มีเพียงประโยคสั้นๆว่าเรากำลังเฝ้าติดตามและจะดูแลทารกให้ดีที่สุด มนทิตาเองถูกปกป้องอย่างเข้มงวดเธอนั่งอยู่ข้างตู้อบไม่ยอมไปไหนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยทั้งความรักและความกลัวความรักเพราะนี่คือลูกแท้ๆของเธอแต่ความกลัวเพราะไม่รู้ว่าลูกน้อยกำลังพาเธอและครอบครัวไปสู่ชะตาใด สายวันนั้นพระเกจิกลับมาอีกครั้งพร้อมพระลูกศิษย์หลายรูปพวกท่านนั่งล้อมรอบห้องเด็กแรกเกิดและเริ่มสวดมนต์เสียงสวดก้องสะท้อนทั่วทั้งอาคารทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนบรรยากาศหนักอึ้งค่อยๆคลายออก แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือระหว่างที่สวดมนต์หัวที่สามของทารกค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาคู่นั้นไม่ได้จ้องไปที่ใครในห้องแต่กลับมองทะลุผ่านผนังราวกับเห็นไกลออกไปนอกเมืองริมฝีปากเล็กๆของเขาขยับตามเสียงสวดมนต์ทุกพยางค์อย่างแม่นยำทั้งที่ยังเป็นทารกแรกเกิด นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในห้องถึงกับตกใจ และบันทึกวิดีโอทันที ขณะที่พระเกจิกล่าวเพียงว่านี่ไม่ใช่เพียงเด็กธรรมดาแต่คือกระจกสะท้อนกรรมของผู้คน ทันใดนั้นเองสายไฟฟ้าในเมืองก็เกิดไฟดับครั้งใหญ่กินเวลานานหลายชั่วโมงทุกคนต่างพากันเชื่อมโยงกับเด็กสามหัวโดยไม่สนว่ามันเป็นเพียงเหตุบังเอิญหรือไม่ และจากจุดนั้นเองเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบก็กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของทั้งโลกทุกสายตาจับจ้องไปยังทารกที่ยังไม่รู้แม้แต่จะเดิน แต่กลับทำให้โลกสั่นสะเทือนได้ตั้งแต่แรกเกิด คืนถัดมาเมืองทั้งเมืองปกคลุมด้วยความเงียบผิดปกติฟ้าครึ้มไร้แสงดาวแม้แต่เสียงสุนัขเห่าก็เงียบสนิทราวกับทุกชีวิตกำลังรอคอยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เวลาเที่ยงคืนตรงเครื่องวัดชีพจรของทารกสามหัวในห้องเด็กแรกเกิดเริ่มส่งเสียงเตือนดังต่อเนื่องแพทย์และพยาบาลรีบเข้ามาตรวจแต่สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนแทบลืมหายใจหัวทั้งสามลืมตาพร้อมกันเป็นครั้งแรกดวงตาทั้งหกคู่ส่องแสงวาวแปลกประหลาดเหมือนสะท้อนแสงจันทร์ทั้งที่คืนนี้ไม่มีแม้แต่ดวงดาวบนฟ้า ร่างเล็กๆ เริ่มสั่นสะท้านเสียงสวดแปลกๆ ที่คล้ายภาษาลึกลับดังออกมาพร้อมกันสามทิศทางก้องสะท้อนไปทั่วทั้งอาคารไม่นานนักผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลายห้องก็เริ่มมีอาการประหลาดบางคนละเมอพูดคำเดียวกันว่าเขามาแล้ว บางคนลุกขึ้นนั่งทั้งที่ยังอยู่ในภาวะโคม่า เสียงสวดนั้นแผ่ขยายออกไปไกลเกินกว่าตัวอาคารตลอดแนวถนนรอบโรงพยาบาลไฟฟ้าดับพร้อมกันทั้งเมืองท้องฟ้าแลบแสงวาบครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งที่ไม่มีฝนตกแม้สักหยด ผู้คนในบ้านต่างตกใจหลายครอบครัวพากันออกมายืนริมถนนพวกเขาได้ยินเสียงสวดลอยมากับลมเหมือนมีใครนับพันนับหมื่นกำลังสวดพร้อมกันทั้งที่ต้นเสียงมีเพียงทารกคนเดียว ในห้องเด็กแรกเกิดมนทิตารีบวิ่งเข้ามากอดตู้อบน้ำตาไหลพรากเธอตะโกนสุดเสียงว่าหยุดนะลูก แม่ขอร้อง ราวกับคำพูดนั้นมีอำนาจเสียงสวดหยุดลงทันทีดวงตาทั้งหกค่อยๆ ปิดลงพร้อมกันห้องทั้งห้องกลับมาเงียบสงัดไฟฟ้าในเมืองติดสว่างอีกครั้งผู้ป่วยที่ละเมอก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือขณะที่ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกแพทย์ผู้ดูเครื่องมอนิเตอร์กลับเห็นตัวเลขหนึ่งที่ต่างออกไป สมองทั้งสามไม่ได้เพียงทำงานแยกกันอีกต่อไปหากแต่เริ่มเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวราวกับกำลังก่อกำเนิดสิ่งใหม่ที่ไม่เคยปรากฏบนโลกใบนี้ และนั่นทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์เมื่อคืน อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ทุกเช้าหลังเหตุการณ์คืนนั้นห้องเด็กแรกเกิดยังคงเต็มไปด้วยความเงียบอึมครึมแพทย์ และพยาบาลหลายคนไม่กล้าเข้าใกล้มากเกินไปมีเพียงมนทิตาที่นั่งเฝ้าลูกของเธออย่างไม่ละสายตา หัวทั้งสามเริ่มแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ศีรษะแรกร้องไห้เพื่อเรียกร้องอาหารศีรษะที่สองยิ้มและเงยหน้ามองทุกสิ่งรอบตัวส่วนหัวที่สามยังคงนิ่งเงียบจ้องมองไกลออกไปเหมือนกำลังเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แพทย์หลายคนเริ่มสังเกตว่าอัตราการเต้นของหัวใจและคลื่นสมองของทารกไม่เหมือนทารกธรรมดา พวกเขาเชื่อว่าหัวทั้งสามเริ่มประสานงานกันเป็นระบบเดียว ซึ่งนั่นทำให้การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมรวดเร็วและซับซ้อนเกินกว่าที่ทารกแรกเกิดทั่วไปจะทำได้ ข่าวเรื่องทารกสามหัวเริ่มแพร่กระจายไปยังสื่อทั่วประเทศอีกครั้งมีผู้คนเริ่มเดินทางมาที่โรงพยาบาล เพื่อขอชมเพียงระยะไกลแม้ทางโรงพยาบาลจะพยายามปิดกั้นแต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่มาจากเด็ก ในตอนบ่ายวันหนึ่งพระเกจิจากวัดใกล้ๆเดินเข้ามาอีกครั้งพร้อมกล่าวว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขาอาจนำทั้งพรและภัยมาสู่ผู้คน แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์พร้อมหรือไม่ที่จะเข้าใจ ระหว่างพระสวดมนต์หัวที่สามของทานกลืมตาอีกครั้งดวงตาคู่นั้นฉายแววแปลกประหลาดราวกับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวแต่ไม่มีใครกล้าสบตาโดยตรง ช่วงเย็นวันนั้นเองเกิดเหตุไฟฟ้ากระพริบหลายครั้งทั่วทั้งตึกโรงพยาบาลแพทย์หลายคนที่อยู่ในห้องเด็กแรกเกิดรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างรอบตัวจนต้องยืนหยุดนิ่งเพื่อสังเกตการณ์ มนทิตาได้แต่กอดลูกแน่นน้ำตาไหลพรากเธอรู้สึกได้ว่าลูกของเธอไม่ได้เป็นเพียงเด็กธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่ทั้งโลกจะจับตามองไปอีกนาน คืนต่อมาในห้องเด็กแรกเกิดยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดไฟฟ้าในห้องสว่างจ้าขึ้นลงเล็กน้อยราวกับสัญญาณเตือนพยาบาลเวรกลางคืนที่เฝ้าอยู่สังเกตเห็นว่าหัวทั้งสามของทารกเริ่มขยับพร้อมกันราวกับมีชีวิตที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบาย ศีรษะแรกขยับปากร้องเรียกความสนใจศีรษะที่สองหมุนมองไปรอบห้องอย่างรอบคอบส่วนหัวที่สามจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ไกลเกินกว่าตึกโรงพยาบาล ทันใดนั้นเสียงลมจากนอกห้องเริ่มพัดแรงขึ้นราวกับกำลังพาเสียงสวดมนต์บางอย่างเข้ามาในห้องและเสียงนั้นดูเหมือนสอดประสานกับเสียงของหัวทั้งสามอย่างประหลาดพยาบาลหลายคนถึงกับขนลุกและก้มลงพนมมือ ร่างเล็กๆสั่นสะท้านขึ้นเรื่อยๆจนเครื่องวัดชีพจรส่งสัญญาณเตือนดังขึ้นแพทย์ต้องรีบเข้ามาสังเกตการอย่างระมัดระวังแต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องตัวทารกมากเกินไป มนทิตาที่เฝ้าอยู่ข้างตู้อบกอดตัวเองแน่นน้ำตาไหลพรากเธอกระซิบกับลูกว่าแม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่ต้องกลัว ทันใดนั้นหัวทั้งสามก็หยุดเคลื่อนไหวพร้อมกันและดวงตาของหัวที่สามรีลงเหมือนเข้าใจคำปลอบโยนทุกคนในห้องเงียบสงบไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แพทย์และพยาบาลทุกคนรู้สึกได้ว่าทารกสามหัวไม่ได้เป็นเพียงเด็กธรรมดาแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์รออยู่ข้างหน้า รุ่งสางวันต่อมาแสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่างห้องเด็กแรกเกิดลงมาบนตู้อบทว่าบรรยากาศยังคงเงียบสงัดผิดปกติพยาบาลเวรเช้าสังเกตเห็นว่าทารกสามหัวเริ่มขยับตัวพร้อมกันอีกครั้งศีรษะแรกส่งเสียงร้องเรียกศีรษะที่สองยิ้มบางๆและศีรษะที่สามหันมองไปรอบห้องด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความนิ่งลึกลับ แพทย์ที่เข้ามาตรวจอาการต่างบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด พบว่าการทำงานของสมองทั้งสามเชื่อมประสานกันราวกับมีระบบสั่งการเดียวทำให้ทารกตอบสนองต่อสิ่งเร้ารอบตัวรวดเร็วเกินกว่าทารกธรรมดา ทันใดนั้นเสียงประหลาดคล้ายคำพูดเบาๆดังลอยออกมาจากหัวที่สามทุกคนในห้องเงียบกริบและเฝ้าฟังแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจความหมายได้ มนทิตานั่งกอดลูกแน่นน้ำตาไหลพรากเธอกระซิบกับลูกว่าแม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่ต้องกลัวนะ ศีรษะทั้งสามค่อยๆปิดตาลงพร้อมกันห้องกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งแพทย์หลายคนถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งใจแต่ทุกคนรู้ดีว่าทารกสามหัวคนนี้ไม่ได้ธรรมดาและเหตุการณ์ในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ โลกภายนอกยังไม่ทราบเรื่องราวทั้งหมดแต่เมืองเล็กๆที่โรงพยาบาลตั้งอยู่เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในทารกสามหัวนี้ ในเช้าวันต่อมาโรงพยาบาลยังคงเต็มไปด้วยความเงียบอึมครึมที่แตกต่างจากปกติแพทย์และพยาบาลหลายคนต้องเวียนมาสังเกตทารกสามหัวอย่างใกล้ชิดไม่เพียงเพราะความแปลกประหลาดแต่เพราะทุกการเคลื่อนไหวของเด็กสะท้อนถึงสิ่งที่พวกเขาไม่อาจอธิบายได้มนทิตานั่งเฝ้าลูกด้วยความกังวลแต่ก็เต็มไปด้วยความรักและศรัทธาเธอรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกไม่ใช่เรื่องธรรมดาและโลกทั้งใบกำลังจับตามองทารกเล็กๆคนนี้ หัวทั้งสามเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันศีรษะแรกร้องไห้เรียกร้องอาหารศีรษะที่สองยิ้มและเงยหน้ามองทุกสิ่งรอบตัวส่วนหัวที่สามนิ่งสงบจ้องมองออกไปไกลราวกับเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแพทย์หลายคนบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดทั้งอัตราการเต้นของหัวใจการหายใจและคลื่นสมองพวกเขาสังเกตว่าหัวทั้งสามเริ่มทำงานประสานกันราวกับมีสติเดียวที่สั่งการทั้งร่างกาย เวลาผ่านไปหลายวันทารกเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ยิ่งน่าพิศวงยิ่งขึ้นศีรษะทั้งสามสามารถสื่อสารกันด้วยเสียงและการขยับร่างกายราวกับเข้าใจคำสั่งของแม่และสิ่งเร้ารอบตัวโดยไม่ต้องใช้ภาษาที่มนุษย์เข้าใจนักวิทยาศาสตร์และแพทย์หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนและเหนือกว่าการเรียนรู้ของทารกทั่วไป ข่าวเรื่องทารกสามหัวแพร่กระจายไปทั่วประเทศและสื่อโลกออนไลน์ภาพและคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ผู้คนทั่วโลกถกเถียงกันอย่างดุเดือดบ้างกล่าวว่าเป็นปาฏิหาริย์บ้างเชื่อว่าเป็นสัญญาณบางอย่างที่มนุษย์ไม่ควรเผชิญหลายคนเดินทางมาที่เมืองเล็กๆเพื่อหวังเห็นทารกด้วยตาตัวเองแต่โรงพยาบาลต้องปิดกั้นเพื่อปกป้องครอบครัวของมนทิตา มนทิตารู้สึกกังวลใจทุกสายตาที่จับจ้องลูกทำให้เธอหวาดกลัวว่าลูกจะถูกพรากไปเธอกอดลูกแน่นและพยายามปกป้องเขาจากความอยากรู้อยากเห็นของโลกภายนอก คืนหนึ่งพระเกจิจากวัดใกล้เคียงถูกเรียกมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งพร้อมกล่าวว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขามาเพื่อสื่อสารบางสิ่งแก่โลกและอาจนำทั้งพรและภัยมาสู่ผู้คนแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์พร้อมหรือไม่ที่จะเข้าใจ ขณะที่พระสวดมนต์หัวที่สามของทานกลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความลึกและความเข้าใจราวกับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวพลังบางอย่างแผ่ขยายออกไปทั่วทั้งห้องทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ไม่สามารถอธิบายได้ วันเวลาผ่านไปทารกสามหัวเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งร่างกายและสติปัญญาพฤติกรรมของเขาไม่เหมือนเด็กทั่วไปศีรษะแรกยังคงเล่นและร้องเรียกความสนใจศีรษะที่สองสนใจสิ่งรอบตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างรวดเร็วส่วนหัวที่สามเริ่มแสดงอาการฉลาดล้ำเกินวัยรู้จักจดจำและเข้าใจสิ่งซับซ้อน มนทิตาและสามีพยายามเลี้ยงดูลูกด้วยความรักและความระมัดระวังแต่ความสนใจจากโลกภายนอกทำให้ชีวิตครอบครัวเต็มไปด้วยแรงกดดันผู้คนพากันมาเยี่ยมชมบางคนขอคำปรึกษาเรื่องการบำเพ็ญตนเพื่อปกป้องตัวเองจากเด็กบางคนเสนอโอกาสทางวิทยาศาสตร์และเงินมหาศาลเพื่อศึกษาทารกแต่มนทิตายืนยันว่าลูกของเธอคือของขวัญจากสวรรค์และจะไม่ยอมให้ใครพรากไป เมื่อทารกอายุได้1 ปีพฤติกรรมของเขายิ่งน่าตื่นตะลึงศีรษะแรกพูดได้เหมือนเด็กทั่วไปศีรษะที่สองอ่านและเขียนเบื้องต้นได้ส่วนหัวที่สามสามารถสื่อสารเชิงตรรกะและใช้เหตุผลได้อย่างน่าทึ่งแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาศึกษาต่างประหลาดใจแต่ก็ยอมรับว่าไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด ทารกสามหัวเริ่มมีผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวบางครั้งเมื่อเขาหัวเราะหรือร้องไห้ไฟฟ้าในโรงพยาบาลจะกระพริบหรืออากาศรอบๆร้อนขึ้นเล็กน้อยบรรยากาศราวกับตอบสนองต่ออารมณ์ของเขาเองนี่ทำให้หลายคนเชื่อว่าเด็กไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์แต่เป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ใหญ่กว่ามนุษย์ หลายปีผ่านไปทารกสามหัวเติบโตเป็นเด็กวัย6 ปีมีร่างกายสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ความฉลาดและการรับรู้ยังเหนือกว่าเด็กทั่วไปศีรษะแรกยังคงสนุกสนานศีรษะที่สองสนใจศึกษาโลกส่วนหัวที่สามแสดงพลังสติปัญญาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งเขาสามารถแก้ปัญหาซับซ้อนพูดคุยกับผู้ใหญ่และให้คำแนะนำที่ไม่ธรรมดา ครอบครัวของมนทิตาเริ่มปรับตัวต่อชีวิตที่ไม่ธรรมดาพวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความสนใจของสังคม และความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนมนทิตายังคงสอนลูกด้วยความรักและความเข้าใจให้เขารู้จักความดีและความเมตตา เด็กสามหัวกลายเป็นตำนานในเมืองเล็กๆ และเป็นข่าวไปทั่วโลกผู้คนมาเยี่ยมชมเพื่อเรียนรู้และเฝ้าดูแต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาไม่ได้เป็นภัยต่อใครตรงกันข้ามกลับช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และความหวังให้กับผู้คนมากมาย ในวันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่หน้าต่าง และมองออกไปไกลศีรษะทั้งสามพยักหน้า และส่งรอยยิ้มเล็กๆ แก่โลกเหมือนสัญญาว่าแม้เขาจะเกิดมาไม่ธรรมดา แต่พลังที่เขามีจะถูกใช้เพื่อความดีและจะไม่ทำร้ายใคร มนทิตายืนอยู่ข้างๆกอดลูกแน่นน้ำตาไหลด้วยความภาคภูมิใจเธอรู้แล้วว่าลูกของเธอคือของขวัญจากสวรรค์และเป็นสิ่งที่โลกต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ เรื่องราวของทารกสามหัวจบลงด้วยความสงบโลกยังคงหมุนต่อไปผู้คนยังคงพูดถึงเขา แต่เขายังคงเติบโตด้วยความรักความเข้าใจ และพลังที่ไม่ธรรมดากลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม และเป็นบทเรียนว่าบางครั้งสิ่งที่แตกต่างที่สุดอาจเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคน